สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FiveM นะครับ มันคล้ายๆ FiveM อะเอาตรงๆ เกมนี้คล้าย FiveM มากเลยในมือถือ ชื่ออ่านไม่ออก จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะ ในเซิร์ฟไทยเลย อะไรเนี่ย อ่านมาแล้ว ปิดไมค์ก็ มันยิงกัน มันชอบยิงกันนะโอ้ ไอ้หนุ่มใจเย็น แป๊บหนึ่งนะ เสกรถมา ฮะ เสียงอะไรวะ อย่าไปเสกรถตรงนู้น ไม่งั้นเดี๋ยวรถพัง รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ชึบ รีบไปก่อนเลย เชี่ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ ไปไปไป ไปเว้ย ไปเว้ย ชนด้วย ชนผม เฮ้ย น่ากลัวชุบ เลย ระวังเลยไอ้หนุ่ม แต่เกมนี้คล้าย FiveM มากเลย ไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะเกมนี้ฟรีครับ คนในเซิร์ฟมี40กว่าคนแล้วนี่ ไม่อยากไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนี้มา มีทางให้ไปตรงไหนเองไหม โอ้ย รถ เอ๊ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ทางไปค่ะ ชิบ เหมือนมีคนออกเกมไหมนะ ชื่อ เอ๊ะแนะนำตัวหน่อยดิ ผมชื่อ อะไรไม่มาจากช่อง ซาสายน้ำ channel ครับ อันนี้ซาสายน้ำ channel นะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยมีผู้บ่าวขับรถอยู่ตรงนั้นว่ะ โอ้ เอ้ยชื่อ เอ๊ะทำไมมันตามวะอ๋อไม่ได้ตาม เออหลอนเปล่าเว้ย ผมหลอนมาจากไหนก่อนเนี่ย ฟื้ฟี ไปไม่ได้ว่ะ แล้วก็จะไปตรงนู้นมีใครไหม คนดูแมปแบบ What the hell ไปตรงไหนดี ไปตรงนี้ไม่เอาดีกว่า <laughs> เกมนี้เปิดไมค์ได้นะครับ ดูจากซ้ายล่างได้เลย เปิดไมค์ได้ นี่ผมปิดไมค์อยู่นะ ผมจะไปอยู่ฟากฝั่ง เฮ้ย ตำรวจนี่หว่า เหี้ย เฮ้ย โทษ โทษ เฮ้ย ตำรวจ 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 แบบนี้ต้อง รถคันเดิมปะวะ แบบนี้ต้องตะ What the hell โอ้ย ไอ้หนุ่ม <laughs> แบบนี้ต้องตาม เอ้ย ไปทำธุรกิจขายพิซซ่าดีปะ ผมไปทำธุรกิจขายพิซซ่า หันหัวกลับ จะไปทำภารกิจสายซื้อค่า เพราะตอนนี้เงินในเกมผมเนี่ย ผม โอ้ย เหี้ย เด็กเหี้ยเอ้ย กูจะไปขายพิซซ่า ไอ้ควาย โอ้ย เหี้ย เอ้า โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ย ใครวะ ใครยืนอยู่ตรงนั้น เอ้ย เอ้ย เอ้า เฮ้ย มีคนตายเมื่อกี้
และนี่คือกล่องเก็บของหกช่องที่ใส่ได้ทุกอย่าง ใครที่แบบมีของเยอะๆ แล้วแบบอยากจะใช้พื้นที่น้อยๆ อะไรเงี้ย ทุกคนก็คือสามารถเอาตัวนี้ไปเก็บของได้
แต่ถ้ามีโฆษณา ก็แสดงว่ามันแบบ มันมีตังค์อะไรด้วยนะ ถ้าเป็นโฆษณาแบบนี้มันมีตังค์แล้วด้วย เอ้ย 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 ไปดิวะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวจะไปตรงนู้นนะ เฮ้ย มีคนอะ เฮ้ย กระทืบซ้ำ กระทืบซ้ำ เฮ้ย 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 ไอ้หนุ่ม ยิงผมเหรอ ไอ้น่ะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ใจเย็น ใจเย็น เย็นก่อนหนุ่ม เย็นก่อน โอ้ย หนุ่ม ชุบผมหน่อย ไอ้หนุ่ม หนุ่ม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันขับรถยังไงวะน่ะ โอ้ย เหี้ย แม่งเอ้ย แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปละ ไปก่อนเด้อจ้า